สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศฝนตกแซงแซะแซงแซะเท่าที่เห็นค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลฤดูใบไม้ร่วงค่ะพี่น้อง หรือฤดูกาลใบไม้เปลี่ยนสีจ้าพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยเก็บบรรยากาศสวยๆมาให้พี่ให้น้องได้ชมนะคะ มื้อนี้สิไปเที่ยวไสเนาะยายแมว ยายแมวสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวโรงพยาบาลจ้า เนื่องด้วยอาการของพ่อบ้านบ่ค่อยดีขึ้นค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องพาไปฉีดคอร์ติโซนเข้ากระดูกหลัง คาดการณ์ว่าจะเป็นกระดูกทับเส้นจ้าพี่น้องค่ะ กะแต่ละโตนนางแฮงค่ะพี่น้อง นางบ่ได้ไปเฮ็ดงานเดือน เดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย แต่ละโตนนางแฮง นางกะเบื่อกะเซ็ง นางอยากไปเฮ็ดงานพอแฮงล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าด้วยอาการปวดหลัง อาทิตย์หน้าคาดว่านางสิได้กลับไปเฮ็ดงานนะคะ กะเออกะแอบดีใจกับนางเนาะค่ะ อยู่บ้านกะเบื่อค่ะพี่น้องค่ะ แม่เหมียวอยากบอกว่าการไปหาหมออยู่นี่นะคะบ่คืออยู่เมืองไทยเด้อค่ะ เป็นแบบอาการแบบอ่าเดียวดายค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดหยังก็ต้องไปเฮ็ดคนเดียว เจ็บเป็นเอ็นอุ่น ปวดหลังปวดเอว สิเป็นสิตายสิคางเหลืองก็ต้องไปซอยเหลือกับของเอง บ่มีญาติพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ช่วยเหลือตัวเองนะคะ มาฮอดแล้วแมวเหมียวก็เป๋อเวินเป๋อเวินกลางอันฝนอยู่ผู้เดียวค่ะพี่น้อง พ่อบ้านก็ย่างนำก้นแตงแนกแตงแนกอยู่พู้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไงเป็นไดกับทรงผมหน้าม้าทรงใหม่ <laughs> แมวเหมียวอยากบอกว่าเวลาไปหาหมออยู่นี่นะคะ หมอเพิ่นสิอ่ามีสิทธิ์อ่าเขียนใบสั่งยาให้เรานะคะ แต่เพิ่นสิบ่ให้ยานะคะเออโรงบาลสิบ่มียาอยู่อันโรงบาลนะคะ แต่ว่าหั้นสิมียารักษาเฉพาะผู้ป่วยภายในค่ะ แต่สำหรับผู้ป่วยนอกเพิ่นสิเขียนใบสั่งยาให้เราไปร้านขายยาไปซื้อยาเองค่ะพี่น้อง เราก็ต้องจ่ายราคาเต็มที่ร้านขายยาเพิ่นขายนะคะ แต่ว่าเราก็สิมีส่วนลดจากรัฐบาลหรือประกันสังคม ประกันสุขภาพของเราได้กลับคืนมาอยู่ค่ะ แต่จักเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะคะ แมวเหมียวก็อันนี้ก็บ่บ่มั่นใจนะคะ เออ จั่งแมวเหมียวไปหาหมอจ่ายอ่าห้าสิบหกสิบยูโรจั่งซี้ก็ได้คืนมาอยู่ค่ะก็จ่ายจริงแค่อ่าห้ายูโรสิบยูโรประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่สำหรับพ่อบ้านเพิ่นเป็นโรคไตอยู่แล้วนะคะก็เป็นกะเข้าโครงการโรคไตนะคะ หาสาเหตุของเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เลยบ่ได้รักจ่ายค่ารักษาค่ะพี่น้อง เอ้ยดีใจอย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง ความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีนะคะ พอมาถึงแล้วนะคะแมวเหมียวก็ท่าพ่อบ้านประมาณชั่วโมงครึ่งเกือบสองชั่วโมงค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่จนฮอดสี่โมงเย็นกักเลยค่ะพี่น้องนั่งหมุนดากแล้วหมุนดากอีกท่าแล้วท่าอีกค่ะพี่น้องเพราะว่านางเข้าไปเพิ่นก็สิไปยิงอ่าคอร์ติโซนใส่กระดูกอ่าหลังนะคะ กระดูกอ่าสามข้อสุดท้ายหม้องก้นกบเราล่ะค่ะพี่น้อง มีอาการปวดกระดูกทับเส้นค่ะพี่น้องพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนมาน่ะคือย่างขึ้นบันไดสามชั้นค่ะพี่น้องพอขากลับต้องลงลิฟต์เพราะอาการเจ็บปวดนะคะพี่น้อง นี่ล่ะเขาว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ